สวัสดีครับ นี่ อัปเดตงานกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Revo ปี 2015 วันนี้มาอัปเกรดใหม่หมดนะครับ ล้อยางช่วงล่างใหม่หมด ครับผมคันนี้สเต็ปยก 2 นิ้วนะครับ ช่วงหน้าเป็น OEM 2.5 นะครับ ล้อแม็กเป็นขนาดขอบ 17 GT -18 จาก Fuel นะครับ ยางเป็น BFKO2 ไซส์นี้ค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับ 275 70.7 ยางครบหมด ถอดบันไดข้างออกแต่งแบบคลีนนะครับ ด้านหลังก็โช้คหลังก็จะเป็น OEM 2.5 บายพาสโช้คหลัง 2.5 บายพาสแล้วก็ด้านหน้า เพิ่มเติมครับอันนี้เป็นด้านหน้า ตกแต่งเพิ่มกันแคลงจาก ARB นี่ชุดกันแคลงเป็นทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ ปิดด้านหน้า ปิดท้องกลางแล้วก็ห้องเกียร์แล้วก็ ตัวปิดที่เกียร์ transfer นะครับ แต่งแบบนี้ clean ๆงบประมาณไม่เกิน 200,000 บาทครับ คันนี้ล้อยางโช้คทุกอย่างตัวท็อป ครับผม